วันนี้เราทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนนะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้เราอาจจะ ไม่ได้พิมพ์อธิบายนะคะ เราจะอธิบายตั้งแต่ในคลิปเลย ก็คือเพื่อนขอมาอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะแต่งตัวแปลกหน่อย วันนี้เพื่อนขอให้ทำความสะอาดบ้านแน่เลย หรือไม่ก็ให้พิมพ์อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เราจะเป็น หาเสื้อละกัน ไม่สิเราจะเป็นก็แบบทำความสะอาดบ้านอะ ความเป็นจริงนะ คือเราแบบ ไม่เข้าใจสำหรับ เพื่อนคนนี้เลยคือเขาคอมเมนต์มาโดยตลอดอะเราก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมต้องคอมเมนต์ แบบทำไมต้องขอเรามาด้วยอะทำไมต้องขอเรามาด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ต้องทำตามเพื่อนอะเนาะเป็นเพื่อนสนิทเรา แต่ก็ไม่ถึงสนิทมากนะ ก็ยังเป็นเจ้าขาเหมือนเดิมนะคะ ที่ขอมา คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปทำความสะอาดบ้านตัวเองนะคะ เอาเป็นบ้านหลังนี้แล้วกันง่าย ๆ เราจะเริ่มทำตั้งแต่จุดแรกจนถึงจุดสุดท้ายเลยนะคะ อยู่ไหนเนี่ย ก็อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้อาจจะทำคลิปได้สั้นนิดหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวนี้คือมันไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ไม่ว่าจะแบบทำตัวละครที่ออกแบบเองใน Dandy World ให้เพื่อน ต้องทำให้เพื่อนหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ งั้นเราก็จะเริ่มทำเลยดีกว่า เรา ถ้าพูดถึงนะว่าทำไมคลิปที่เราทำเนี่ยจะใช้แค่แอป iBit คือเราอะขี้เกียจตัดต่อเฉยๆค่ะ พอดีเราก็เป็นแค่เด็กอะเนาะก็เลยไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก วันนี้คิดไว้ว่าทำคลิปแนะนำตัวละครที่ออกแบบเองอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์เพราะว่า มันก็แบบพูดยังไงดีอะอันนี้คือเราอะจะกวาดบ้านไปด้วยเลย แล้วก็จะเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นให้ฟังนะคะ เดี๋ยวปิดบ้านก่อน เดี๋ยวบ้าน คือเรื่องมันก็มีอยู่ คือตั้งแต่เราอะมีแอป iBit มานะ เราอะก็ชอบมากเลยแบบ คือว่าเป็นหมดทุกอย่างอะใช้เป็นนะ แต่บางอันเราก็ใช้ไม่เป็น คือเราอะก็ใช้ไปแบบสนุกสนุกนี่แหละ แต่ประเด็นมันติดอยู่ที่ว่า เราไม่ชอบตัดต่อไง ก็เลย ได้แค่ เลื่อนคลิปเลื่อนไปมานะคะ อยากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์มากเลย เพราะว่าถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 เนี่ย เราจะมาทำคลิปฉลอง 1,000 ซับด้วยนะ คือสำหรับใครที่มีช่องแล้วมากดไลค์เราเนี่ย เราไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นคนมากดไลค์ แต่ว่าสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะไปกดใจให้เลย บางคอมเมนต์เราอาจจะไม่ได้ไปดูนะคะ ถ้าเราดังๆขึ้นมา บางทีคอมเมนต์อาจจะเยอะก็ได้ ใครที่กำลังมีไอเดียทำคลิปอยู่เนี่ย แนะนำให้ทำคลิปแนวเกมหรือแนวแนะนำของนะคะ หรือจะเป็นแนวรีวิวของ จะเป็นธีมอะไรก็ได้ของตัวเอง เอาตามที่สบายๆเลยนะคะ ก็คือจะต้องทำความสะอาดทั้งห้องเลยใช่ไหม <laughs> เอาไปกวาดเตียง แล้วก็ในห้องนี้ด้วย คือทุกคนอ่ะอาจจะคิดว่า ทำไมวันนี้แต่งตัวแปลกจังคะ ไม่ชอบ เดี๋ยวไปดูก่อนใครมา ไม่เอาหมอแบนได้ไหม คือเราแบนได้ไหมอะอยากแบน ถ่ายคลิป คือเราก็ถ่ายคลิปถ่ายไปถ่ายมามันก็ประมาณเนี้ย โอ้ยอย่ามายุ่งที่หน้าบ้าน โอ้ยแบนทั้งสองคนเลย คนแรก นี่ เดี๋ยวโดนอีกคน เดี๋ยวจะแบนอีกคน นี่ โอเคนะคะ แบนไปแล้ว เมื่อกี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนิดหน่อยเป็นเสียงพ่อเราเองนะคะ
ลูกสาวสุดที่รักของพ่อ ลูกสาวเรามีแฟนแล้วนะ
อะไรเนี่ยพ่อหนูไม่มีแฟน โอ๊ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เราไม่มีแฟนจริงๆนะ มีแต่คนที่แอบชอบเรา
อืม
พอกันเจ๊ ไว้
ดูดีนะได้หัวใจเต็มเลยนะดู
เพื่อนผู้หญิงให้จ้ะคุณ อะ
มีผู้ชายติดด้วยไหมล่ะ
ก็กวาดทุกจุดเลยตามที่เพื่อนขอมากวาดตรงไหนอีก เอา แล้วเราจะขึ้นไปกวาดตรงนี้อ่ะกวาดไฟไปด้วยเอาโบตันเข้ามาเล่นด้วยทำไม กวาดยันห้องน้ำกวาดในว้ายไม่ขี้ค่ะไม่ขี้กวาดในโถส้วมด้วย กวาดในอะไรก็ไม่รู้ด้วย ก็คือขอให้มีเพื่อนในห้องเรียนเรามาดูคลิปเลยเด้อหวังว่ากันจะกำลังดูอยู่นะ กัน2 กับ 7โอ้โหมันยังไม่ยอมช่างมันเถอะเราจะหยุดคลิปแค่นี้แล้วกัน บุยบายบายบอยบอยบอยเอ้ยแล้วจะจบคลิปยังไงวะ